ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Newbie Cast Game นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่า Map Door มีอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ คร่าวๆที่ผมพอเห็นนะครับ ซึ่งส่วนผมก็จะมาบอกอะไรต่างๆใน อี พี ต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรตกหล่นนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับก็คือเขาปรับโมเดลห้องใต้ดินใหม่นะครับ ก็เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ทำให้ถ่วง เอ้ย ทำให้เสียเวลาในการหาสวิตช์ได้ยากขึ้นนิดนึง นิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็คือโมเดลห้องแบบใหม่นะครับ ก็คือเพิ่มมาละค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด แบบได้นะครับที่ผมเห็น แต่ว่าผมไม่ได้อัดมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็คือผีตัวใหม่ในเกมโดนะครับ ก็คือ Wrong Room นะครับ ก็คือผีผิดห้องนั่นแหละครับ ใช่ ก็ต้องจำตัวเลขหน้าประตูเข้าทางที่แล้วนะให้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นวิธีการกันไม่ให้เจอเจ้าตัวนี้นะครับ คือการจำเลขนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ คือการรีเมคแอนิเมชันของทาง Figure นะครับ Figure Figure อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็ดูแบบดุดันขึ้นนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูแบบน่ากลัวขึ้น ค่อนข้างมากเลยแหละนะ แบบแอนิเมชันเมื่อก่อนมันจะเป็นแอนิเมชันโผล่มาโง่ๆเลยนะครับ แล้วก็รำแบบฟลอเรนติโน ไม่ใช่นะ <laughs> มุกแป๊กอีกแล้วอ่ะ โอ้แย่ครับ ก็คือผีตัวต่อไปก็คือ ผีร้านขายของนะครับ เป็นผีที่ขายของนะครับ เป็นน่าจะเป็นผีที่เป็นมิตรกับเราตัวแรกในเกมเลยมั้งครับ เอ่อ ถ้ามันนับเจ้ากริดนะ เพราะเจ้ากริดมันถือว่าทำร้ายเรานะครับ แล้ว เอ่อ ต่อก็จะมีในห้องนี้ก็จะมีผีตัวสีแดงๆนะครับ เป็นปีศาจนะครับ ตัวแดงๆ และอยู่กับโครงกระดูกนะครับ และห้องนี้ก็จะขายไม้กางเขน แล้วก็ยา แล้วก็อุปกรณ์เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เล่นได้ทั่วซื้อได้ทั่วไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญในห้องนี้ก็คือมีสองอย่างที่คุณจะต้องรู้นะครับ ก็คือมีไม้กางเขนกับกุญแจห้องลับ กุญแจห้องลับจะเป็นกุญแจห้องพยาบาลนะครับ ซึ่งคุณจะเปิดห้องลับได้ก็ต้องมีกุญแจรูปหัวกะโหลกนี้นะครับ แต่ผมไม่มีรูปนะครับ ผมขอเอารูปของพี่ซิลเซอร์เกอร์นะครับ ใส่ให้ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในห้องลับก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถฮิวเลือดใน เอ้ย ซึ่งเราสามารถฮิวเลือดเมื่อกดต้น E ที่ต้นไม้นี้ได้นะครับ เป็นการฮิวเลือดขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนอย่างต่อมานะครับ เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ คือไม้กางเขนนะครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นไอเทมกันไม่ให้เราโดนผีนะครับ เป็นไอเทมที่ควรมีติดตัวนะครับ เป็นไอเทมที่กัน one shot ได้นะครับ ยกเว้นบางตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันกันได้หลายตัวมากนะครับ กัน Rush Ambush แล้วก็ เอ่อ Wrong Room ได้หลายตัวเลยนะครับ แต่แน่ๆให้ถือไว้นะครับ ตอนประมาณด่านที่ เก้าสิบ นะครับ เพราะมันจะเป็นด่านที่มืด แล้วก็คอมโบกับ Rush ที่ไม่มีไฟบอกกระพริบบอกนะครับ และเสียง Rush จะเบามาก แนะนำให้ว่า แนะนำให้ว่าไปพกติดตัวไว้ดีกว่านะครับ ด่านที่ เก้าสิบ นะครับ โอเค นี่ครับ เรามาดูหน้าว่ามันทำอะไรได้นะครับ พอผีโดนไม้กางเขนนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการถูกสวดส่งนะครับ ทำให้ไปเกิดใหม่หรือเปล่า ไม่ สุดท้ายก็เจอมันอยู่ดีนะครับ เป็นการขับไล่หรือเปล่า น่าจะเป็นการขับไล่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบไปก่อนนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานก็พูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับ <laughs> เขินนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วบวกกับไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยนะครับ ทำให้แบบ เออ ที่พูดติดๆขัดๆนิดหน่อยนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เออ เอ่อ บ๊ายบายนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย